จ้ามาเลยจ้า วันนี้จะตำเขาเรียกอะไรปลีกล้วยนะคะ ใส่มะ
สปือ
สปือว่าอะไรมะมะไฟมะไฟไม่ใช่
มันเห็นมาไฟเต็ม
มะเฟืองมะเฟืองเออ
เออ
มา เดี๋ยวเขาลอกปลีกล้วยก่อนนะคะ
เก็บสัก
วันนี้จะโชว์ฝีมือให้จินตรากินนะคะ
โอ้โกโกโกปลามุกคุณเอง
ตำปลีกล้วยไม่มีมะขามเลยเนาะ
เกิดมาคาเปียก
ใส่มะเฟืองไปแล้วแหละไม่ต้องใส่มะขามหรอกให้มันในน้ำ
เออโยภาษามุกในได้ยินโกมุกคุณเองนะก็ได้ เออ อืมปลามุกคุณเองภาษาด้วย
วันนี้เขาจะใส่มะเฟือง เห็นยายตะใส่เมื่อวานสวย วันนี้อยากใส่มั่ง
มะกรูด
เอามา
เยตะ เยตะบางสูตรปีนาเนี่ย
ตำพริกเสร็จแล้วก็ สับ หัวปลีใส่นะ ชุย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  โอ้ดูสิครูครูครู
ยี่นี่กี่โกนี่ แป๊บแป๊บจะเลย
ฮะน้ำยา ดีแล้วฉันไม่แงะเล็บออก น้ำยาทาเล็บ
น้องปืนทาแค่นะ
อะขอ นู่นวันที่สองเดือนเอ้ย <laughs> วันที่โอ้ย
ยังจะเอา
แค่แน่นะ
สั่งเอาเงินแล้วที่จะเกิดเท
ขนาด ยาทาเล็บอย่างเดียวมาจากประเทศ ตำ ตำใส่มะขามก็ได้นะคะโอ้ยไม่เผ็ดหรอมั้งเนี่ย เดี๋ยวให้แลก่อนค่อยใส่มะเฟือง
ใช่นะยิงหมดดิ
ใส่มะเฟือง นี่นะคะ เปิดหรือยังคลิป ทีนี้ก็ใส่ปลาร้านะคะตอนตอนนี่ โอ้ยปลาร้ายังหอมแท้วะ
ที่ไหนหอมแฮะ
ใส่ปลาร้า ใส่น้ำตาลไปน้อยนึง ใส่ผงนัวไปน้อยนึง
อืม
อะไร มาอึอะไร มีการอึอีกจินตราเขาไม่ใส่ขนาดนี้หรอก <laughs> เดี๋ยวน้ำปลา น้ำ น้ำปลายังก่อนนะคะ คนกินไปไหนหมดเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะคะ เดี๋ยวตำเสร็จ ใครไม่มากิน กินคนเดียว
อืม
อุ้ยหอมหอมหอม มาเด้อมา ไม่มีคนให้มากินไม่ได้จ้ะ
มือสกบาล
นะคะ ตำปลีกล้วยใส่มะเฟืองใส่ มะขามก็ได้ กิน มาอย่างนี้ อืมอร่อย
รสขัดสกอยิน
ดักตัวข้างเองหน่อยเลยสกอร์เนาะดักตัวเลย ดักตัวเองเลยสกอร์
งย อีดาติ
น้ำปลา เยอะ ตามอันนี้ใครก็ใส่น้ำตาลเยอะบ้าง
เย่ดะละไปนะ
เออดะใส่ไป แบ่งมา แบ่งมา ไปห่างๆไปห่างๆ เธอตอน ตอนฉันนะตอนตอนเอาไว้ให้ฉัน ไหนชิมดูหน่อยสิอะไร
เส้นไปเรื่อยสิ
เสียของหมด
ไหน ชิมกัน
เสียของ
อืม
น้ำ
อืมเจ็ดเกินนะคะ
เงย ขนมหวานเนี่ย
อืม อืม
ขนมหวาน
สาม ตึกกรวยกระสอกบาได้ไหม
มันเป็นขนมหวานไปแล้วหรอ
อืม ดับดับหวานดับเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก
อืมเผ็ด อืม นี่จะละฮะ สามติ๊กอีก
จะมากินส้มตำจ้ะ
อืมมาฮะ
ตำปีกล้วย อืม อร่อย อร่อย
ครกเดียวมีสอง ถาดเดียวมีสองครกนะคะ
ครกเดียวมีสองถาดครกเดียวมีสองรสใครเคยทำได้มั้ง แต่ไม่เออจะ
มันอยู่ที่ไพร
อ่ามันสีระไรมันรัวงับมาบานสีระไรยังงับ
สลอสลอไตรสลอที่ไพร
อืม
แล้วนอกมือจริงนะ
กินกับข้าว
มันลึกข้างกล่องเลย
กินกับข้าวมันรัว
สีเหลืองก็ได้ สีเลยบ่ายก็ได้ไม่ใช่
เกิดชิมเกิดชิมอันนี้เราก็จะชิมอันนู้นมืออะไรจังจริง
โอ้
ไม่ชิมอันนี้น้อง ทำกินคนละอันนี่ชิมอันนี้มือ
บอก
ชิมอันนี้มือ
เกิดจะไปเกิด
ตู้
แต่ สิเตบาย
สิ
อันนั้นจืด
ก็ติดกรุส
ไตร
อันนี้เปรี้ยวอันนี้เค็ม ไม่หวานเหรอกินตาอุ้ยกินมันยังไม่ได้คลุก เฮ้ยกินกับข้าวไม่เป็นหรอกเอาไป
ลองมือแล้ว
อืมมา
ตำเอง
ทำเองจ้ะเนาะ ชิมเบิ้งอันนี้เฮาตามอันนี้กินตาม
<laughs> ตำเองตำบะเขือ
แม่น
ตามปีกวด
อืม
ชิมเบิ้งติล่ะแซ่บปานยัง อืมเท่เลยว่ะกระเป๋า
กระเป๋าใส่เละ ให้เลี้ยงไก่ไข่
โอ้กำลังเห็นมา
เออ
ให้ไกลใคร
นี่ไง
เอ้ย เขาปล่อยอย่างนี้นะมันไม่ขายทิ้งเหรอ
มันอาจจะไข่หรอมั้ง
หรือมันเลิกไข่แล้ว
มันอาจจะไข่ ไข่แล้ว เออปล่อย
โอ้เน่มือตึกสระ
นี่ของปลาจิ้ม ชิมเบิ้ง
นี่ก็คุกเดียวกันนั่นแหละ
ของปลาจิ้มแซ่บอยู่แล้วแหละ
ตึกสระ
ลงเลย
เดี๋ยวมันเธอเอาใจยังรีก
อืมให้มันให้มันอันนี้แล้วทีนี้
เออนะ
น้ำ
เอา เขามันก็สิไปอันนี้
น้ำกว่าจะมาติดคอตาย
น้ำน้ำก็เอาน้ำไปข้างๆสิตัวเนาะ
มันไม่กล้าหรอไม่กล้าอ่ะ
อืมปัดฟ้าเอาคำหน่อยๆซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำ ซ้ำนี่โปมือเฮา
อากระจักนังเงือบอยู่เธอปนเน่
เอาเองลองมืออ่ะอ่ะอ่ะเองลอง เองลองเองมือสั่นมาถึงเองไม่ติดเอง เอาลองเบิ่งได้ข้าวต้มหมดแล้วอะไรข้าวต้มหมดแล้วเอาลองให้ฉันดูก่อนฉันจะทำตามไหนข้าวต้มเออเออเออ
มัน อืม
บายนะนี่นะ
เออเออเออดูเขาดู
เออบ่ต้อง
นี่เจ
อ่ะ
นี่เจกะ
เอาเอา
เออ
เจ
เอาเอาเอาบอกเอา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 
มันบ่ค่า
หน่อยเนาะ
มันบ่ค่าปะปะมันสิอันนี้เพียงแต่ว่ามันกลืนยากแค่นั้นแหละ
เอาเอาอะ เออเดี๋ยวดูเขาก่อน
อืม
อืม
เอาอะ
แล้วก็ไอ้ซ่
ทำเปี้ยอะไร
แบบตุกก่อนนั่นเบี้ยเบี้ยตุกนั่งเฮ้ยเบี้ย
อ่ะ
กระดาษ
เออ
เออ
นี่อ่ะ
อืม
เออ
กระดาษรีบมันก็จะได้ถุง
เอาไอ้นี่มันข้าวเหนียวนะข้าวเจ้าข้าวเจ้ามาเบิ้งเนี่ย
เอา
ห้ามหลายใด
แล้วก็ปั้นขึ้นยังยึงเองมันไล่เองก็โอ้ยรีบก็ถ้ารีบก็รีบก็เหมือนคอมัน
อืม
เออเยอะแท้
มันรีบ ยี่ยังไปได้เองก็ก็
เมียแต่น้อยกว่านั้นี่
ย เอาลองมือเวียมันเงือบแต่เงือบก็เยอะตู้มันไม่รีบทมเข้าใจฮะ
อีนี่บอ
โอ
อืม
เยอะขนาดนี้
้เธอเจ้ายิงเมีย
กลืนลงเลย
อย่าสิสิมันกินยังเหลือแล้ว
เปียเจยมาเด้ออ่ะ
กินมันยังอมเราให้กลืนลงเลย
ก็เตยเจยเจยยิงรีบเลยนะ
ไปสิไปสิตื่น
กัดมูมูบักรีบ
หาเตะจ้ะหาเตะ
อยากจะอะไร
แต่เขาดะอันนี้ก็ก็รีบเลย
จะจะให้หน่อย
เวลามันนึงมันจึงกระดารีบเลยอันเจเวลาที่เสิร์ชยิงรีบบ้านทำไม
อืม อืม
นะ
มันต้องกินจังซั่นแหละเพราะซั่นมันมันมันสิเฮ็ดเข่าอ่ะมันสิไป
เขาบอกว่าก้างติดคอ
ให้กลืนข้าว
ให้เอาให้เอาข้าว
กลืน
ให้เอาข้าวใส่ปากแล้วก็กลืนแล้วก็กินน้ำตามหลังเออ
เอาเอายิงเธอติ้งจบจุนหน่วยยิงกระดาษใบตะเนิบ
อืม
เออสูตรลับนะคะก้างติดคอแล้วก็เอาข้าวใส่แล้วก็กลืน
อืม เอาคำข้าวใส่แล้วก็กลืนเอื้อก
กินน้ำตาม เออ
ดมมันสิ
ทำไม่ได้กลืนหรอกมัวแต่หัวเราะมันไปแล้วขณะแค่หัวเราะก้างมันหาย
แต่ว่าถ้ามันได้ยิงปรังรีบมันมันก็เหมือนถูคอเราไปเลยนะ
อืม
อืม
มันเหมือนถู
อืม
นกเตาเลย
อืมค่อยเตี้ยเลย
อ๋อตึกสระ